สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ รายการก้าวไปกับสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสหกรณ์ภาคการเกษตรในจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการจัดสร้างอาคารสินค้าเกษตร แล้วก็อาคารแปรรูปไปรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกเพื่อจัดจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกิจการด้านในกันเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ส้มโอมีเยอะเลยค่ะ ไม่ทราบว่าส้มโอเหล่านี้มาจากไหนแล้วก็คุณลุงกำลังนำไปจัดส่งที่ไหนบ้างคะ
อ๋องั้นขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับคือผมเอ่อเป็นประธานเกษตรแปลงใหญ่แล้วก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมได้รวบรวมเอ่อส้มโอของสมาชิก
ค่ะ
สหกรณ์เนี่ยแล้วทำให้แปลงใหญ่เนี่ยเอามาจำหน่ายในที่สหกรณ์แห่งนี้
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกำลังด้านหน้าร้านก็อาจจะยังขายไม่ยังขายไม่ได้แต่ตอนนี้กำลังจะผมกำลังจะจัดส่ง
อืมที่อยู่บนรถนี้เลยใช่ไหมคะ
เป็นทางออนไลน์ครับที่อยู่บนรถนี้
ค่ะ
ส่งทางไลน์ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกมีการขายทางไลน์ได้ดีเนื่องจากมีภัยของโควิด
อ๋อ มีการขายทางผ่านทางโซเชียลด้วยใช่ไหมคะ
สั่งโซเชียลด้วยก็เป็นการเนี่ยเนี่ยต่อวันก็จะส่งสองวันจะส่งประมาณนี้
โอเค ค่ะ
คือเป็นช่องทางหนึ่งที่ที่ทางสหกรณ์เนี่ยได้แนะนำ
ค่ะ
แล้วก็เอามาหาลูกค้าให้
อืม
ต่างๆผมก็เป็นผู้ดำเนินการถ่าย
ค่ะ
ขนย้ายพัสดุหรือว่าสมโอเนี่ยไปส่งให้กับ
ค่ะ
Inter Express ที่อัมพวานะครับ
โอเคค่ะ
ก็ถือว่าก็ต้องขอบคุณกับทางสหกรณ์ด้วยที่มาได้สนับสนุนเพราะตอนนี้ส้มโอเนี่ยค่อนข้างจะจำหน่ายยากเป็นส้มโอที่ช่วงตายแล้วก็ภัยพิบัติอะไรต่างๆมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ที่เนี่ยผู้คนที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมี
อืม
จึงได้มีก็ที่กล่าวไปแล้วว่ามีช่องทางเนี้ยที่จำหน่ายได้ดีครับ
ค่ะ แล้วก็มีตลาดตรงนี้มาช่วยเป็นที่รวบรวม
สินค้า
ให้กับสมาชิกอีกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับตอนนี้สมาชิกน้ำตาจะตกในเนื่องจากเอ่อไม่กลัวราคาแล้วแต่กลัวทำยังไงจะไปขายได้ผลผลิตให้ออกไปเพื่อไม่ให้การเสียหาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยมีช่องนี้รองรับ
ค่ะ
แทนที่เราจะไปพึ่งพาณิชย์เราก็มาพึ่งกับตนเองกันอยู่ครับ
ค่ะ ถือว่ามีประโยชน์แก่เกษตรกรมากเลยนะคะต้องค่ะ
เต็มดีมากเลย
ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่ให้ข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับท่านประธานพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ก็อยากจะให้ท่านประธานนะคะได้แนะนำความเป็นมาของสหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัดค่ะ แล้วก็การดำเนินงานของสหกรณ์ว่าตอนนี้มีการดำเนินการในด้านใดบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับผมนายนพดล ธนิกุลนะครับประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัดนะครับวันนี้ก็จะได้มา แนะนำเกี่ยวกับความเป็นมาของสหกรณ์ของเรานะครับ สหกรณ์ของเราจัดตั้งครั้งแรกนะครับเมื่อพอศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาจนถึงพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับมีการควบรวมกับสหกรณ์อีกสองสหกรณ์นะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกับเรานี่ฮะแต่อยู่คนละต่างคนละอำเภอนะครับ ก็ดำเนินธุรกิจมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณห้าสิบปีแล้วนะครับ จุดประสงค์หลักนะครับวัตถุประสงค์ที่สหกรณ์ได้ก่อตั้งขึ้นก็เพื่อความกินดีอยู่ดีของมวลสมาชิกของเรานะครับ ซึ่งมีธุรกิจที่ตอบโจทย์นะครับอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกของเรา เป็นหลักเลยนะครับก็คือธุรกิจเงินรับฝากนะครับธุรกิจสินเชื่อนะครับเวลาสมาชิกไม่มีเงินลงทุนในด้านทางจะเอาไปทำการเกษตรนะครับก็จะมากู้เงินที่เรานะครับแล้วก็ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายนะครับธุรกิจ แปรรูปผลผลิตนะครับ แล้วธุรกิจหลักเลยตอนนี้ที่เรากำลัง ทำและให้เน้นมุ่งเน้นนะครับก็คือธุรกิจ รวบรวมนะครับผลผลิตทางการเกษตรก็คือส้มโอด้านนี้นะครับที่เรารวบรวมผลผลิตของของสมาชิกของเรานะครับเข้ามาจัดจำหน่ายเพื่อให้ มีช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นนะครับจะได้ เงินจะได้เข้ากระเป๋าสมาชิกเรามากขึ้นนะครับประมาณนั้นครับ ครับนี่ก็คือผลผลิตนะครับของสมาชิกของเราครับก็เป็นส้มโอพันธุ์เขาใหญ่นะครับ เป็นส้มโอที่มีคุณภาพดีนะครับเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเราก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับร่วมกับ กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับร่วมกับสหกรณ์ของเรานะครับ จัดเป็นพื้นที่ให้สมาชิกมาจำหน่ายนะครับจำหน่ายก็ได้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับสมาชิกหรือบุคคลภายนอกที่ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อนะครับซื้อแล้วกลับมาก็มาซื้อซ้ำนะครับเพราะว่าของเราคุณภาพดีนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับผ่านมาก็มาแวะซื้อได้หรือสามารถ ซื้อสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสถานที่ติดต่อไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับปุ๋ยอินทรีย์ของเราอีกตัวหนึ่งครับที่เราได้ผลิตเองนะครับก็คือปุ๋ยอินทรีย์ตาดอกเห็ดนะครับขอเชิญครับ อันนี้นะครับก็คือปุ๋ยอินทรีย์ตาดอกเห็ดนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทางสหกรณ์ของเรานะครับได้ผลิตขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายครับให้กับสมาชิก นะครับแล้วก็บุคคลภายนอกก็สามารถมาจับจ่ายนะครับมาซื้อไปใส่ต้นไม้ได้นะครับก็ปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงนะครับ มีธาตุอินทรีย์ครบถ้วนนะครับ ตรงนี้สามารถใส่ได้ทุกพืชเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มโอหรือมะพร้าวนะครับ เป็นพืชผักผักสวนครัวได้หมดเลยนะครับใส่แล้วต้นไม้ก็จะงามนะครับ ผลผลิตก็จะมีคุณภาพนะครับคุณภาพที่ดี สมาชิกก็ สามารถ จำหน่ายสินค้าได้ในราคาที่ดีนะครับคุณภาพดีก็มีเงินทองเข้ามานะครับแล้วก็ หากท่านใดนะครับต้องการสนใจก็ผ่านมาแวะซื้อหรือจะสั่งซื้อให้ทางสหกรณ์เราจะส่งก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้มารับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัด จากท่านประธานสหกรณ์ที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรานะคะสำหรับในรายการของเราต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นรบกวนท่านผู้ชมได้ติดตามช่อง YouTube ของเรา ถ้าชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ แต่ถ้า love กดติดตามให้ด้วยนะคะ